สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ทุกคน วันนี้มาพบกับครูอีกครั้งหนึ่งในวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานนะวันนี้เราจะมาเรียน grammar กัน ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนนะไปที่หน้า 21 หน้า 21 นะหน้า 21 หน้า 21 หน้านี้จะพูดถึงเรื่องของ pronoun นะ พูดถึง pronoun คำว่า reflexive pronoun แล้วก็จะพูดถึงคำว่า each other คำสองคำนี้นักเรียนอาจจะบอกว่าโอ๊ย pronoun เรียนมาตั้งนานแล้วใช่ แต่เรายังไม่เคยได้คุยกันเจาะลึกในรายละเอียดเลยนะเราเพียงเจอแล้วเราก็ผ่านๆไปทีนี้มารู้จักคำว่า reflexive pronoun ก่อน pronoun คือสรรพนามใช่ไหมทีนี้ reflexive pronoun คืออะไร reflexive pronoun ก็คือ reflexive มาจากคำว่า reflex reflex เนี่ยมันแปลว่าสะท้อนกลับ reflexive pronoun คืออะไร reflexive pronoun ก็คือคำสรรพนามที่สะท้อนกลับ แล้วมันกลับไปไหน กลับไปหาประธานของประโยคนะมันจะสะท้อนกลับไปหาประธานของประโยค หรือเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับประโยคที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับประธาน เพราะฉะนั้นมันจะสะท้อนการกระทำหรืออะไรก็แล้วแต่กลับไปหาประธาน ทีนี้คำว่า each other each other แปลได้หลายอย่างนะ ตามปกติจะแปลว่าซึ่งกันและกัน แก่กันและกัน ในความหมายของคำว่า each other ในภาษาอังกฤษเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับคนสองคน เช่นเราอยู่กับเพื่อนเราแล้วเพื่อนเราเนี่ยย้ายไป แล้วเราก็คิดถึงกันเนี่ยความหมายของคำว่า each other คือแบบนี้นะสรุปว่า reflexive pronoun เนี่ยเป็นคำสรรพนามสะท้อนกลับไปหาประธานทีนี้มาดูที่ตารางนี้ ตารางนี้นักเรียนอาจจะคุ้นกับคำพวกนี้มานานแล้วแหละนะคำที่เราพบบ่อยๆ แล้วก็ใช้กันมาเป็นประจำทีนี้ในเนี้ยตารางเนี้ยนักเรียนจะที่เราจะเน้นก็คือตารางสุดท้ายที่เขียนว่า reflexive pronoun นะตารางแรก subject pronoun นะ I you พวกนี้นักเรียนคุ้นละ object pronoun ก็มี you นะคำพวกนี้ครูไม่พูดละ แต่ครูจะมาพูดถึง reflexive pronoun ถ้า I กับ me reflexive pronoun คือ myself ถ้า you นะเขาเขียนมาให้หนึ่งตัวแล้วว่า yourself แบบนี้ ทีนี้ถามว่าอีกช่องหนึ่งที่เราเขียนเนี่ยมันจะเขียนยังไง มันก็จะเขียนด้วย yourself แบบนี้ ก็คือเป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้นนักเรียนคงจะงงใช่ไหมทำไมมันจะมีทั้ง yourself แบบนี้แล้วก็ yourself แบบนี้ ก็จะมาอ้างอิงในความรู้เดิมก็คือ you เนี่ย you เนี่ย you แปลว่าเธอเนี่ย you เนี่ยอย่างครูคุยกับนักเรียนคนเดียว นักเรียนคนที่ฟังเนี่ยคือ you แต่ถ้าครูคุยกับเพื่อนหรือนักเรียนทั้งห้อง คนที่ฟังนะก็คือ you ครูก็ยังเป็น I เหมือนเดิม เพราะฉะนั้น you เนี่ยเป็นได้ทั้งเอกพจน์พหูพจน์ ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยคุยกับคนคนเดียวหรือคนหลายคน yourself ก็เช่นเดียวกัน อันนี้คือเอกพจน์ อันนี้คือพหูพจน์ เวลาที่เราทำ self เป็นพหูพจน์ เราจะเปลี่ยน f เป็น v แล้วเติม es นะ ตกลงตรงนี้ก็เติม yourself ตัวบนนะ ตัวบน เติมให้ด้วยนะข้อต่อไป he him เกี่ยวกับผู้ชายคนเดียวใช่ไหมก็จะเป็น himself himself she her ก็จะเป็นอะไร เป็น her อะไร herself นักเรียนเขียนตามไปเลย it it ก็จะเป็น itself we us ourselves they them themselves เพราะฉะนั้นสรุปว่า reflexive pronoun เนี่ย เราจะได้คำพวกนี้มาจาก subject pronoun หรือ object pronoun นะแล้วมาต่อท้ายด้วยคำว่า self ลงไปนะต่อท้ายคำว่า self ลงไป แล้วก็จะมีทั้งรูปเอกพจน์และพหูพจน์ มันคือสรรพนามสะท้อนกลับกลับไปไหน กลับไปหาผู้พูดทีนี้มาดูคำว่า each other each other แปลว่าอะไรนะ แปลว่าซึ่งกันและกัน ใช่ไหมซึ่งกันและกัน แก่กันและกัน ความหมายของคำว่า each other จะหมายถึงอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนสองคนนะ each other อ่ะทีนี้มาดูตรง get it right get it right เนี่ยเขาจะอธิบายไว้นิดนึงว่า reflexive pronoun เนี่ย as one word เราจะเขียนเป็นคำติดกันนะ เราจะไม่แยกคำเราจะไม่แยกคำแต่คำว่า each other เราต้องแยก เราจะไม่เขียนติดกันนะ เราจะไม่เขียนให้มันติดกันเป็นพืดไป เราจะแยกคำอ่ะ ตกลง each other ซึ่งกันและกัน แก่กันและกันนะ ส่วน one ส่วนคำว่า reflexive pronoun ก็คือคำสรรพนามสะท้อนกลับอ่ะก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดให้มาดูประโยคพวกนี้ก่อนนะดูประโยคที่ครูเขียนให้ I myself will do it ตำแหน่งของ self ต่างๆ จะมีตำแหน่งแตกต่างกันไป 4 ลักษณะนะ ลักษณะที่ 1 ตามหลังประธาน ข้อนี้ประธานคือ I I myself will do it ถ้าเข้าไปเขียนไว้ตำแหน่งหลังประธานคือยังไง เขาจะเน้นว่าฉันนี่แหละเป็นคนทำก็คือสะท้อนว่าผู้พูดเนี่ยเป็นคนทำด้วยตัวเองเป็นการเน้นการกระทำของประธานว่าประธานนะเป็นคนทำเอง ข้อ 2 I enjoy myself at the seaside เพราะฉะนั้นถามว่าทำไมมาอยู่ตรงนี้ ถ้าเราเอาคำว่า myself มาอยู่ตามหลัง enjoy แสดงว่าเราวางเพื่อ จะบอกว่าผลของการกระทำนั้นๆ มาตกที่ใครตกที่ myself ก็คือเราไปทะเลใช่ไหมคนที่สนุกก็คือใคร ก็เรานี่แหละเป็นคนสนุก เราก็เลยไปเน้นที่คำว่า enjoy แล้วก็ตามด้วย myself I spoke to the director himself director คือผอ. ถ้าโรงเรียนเราเนี่ยคือป๋า เราจะไปบอกเพื่อนว่าโอ้ยวันนี้นะ เราได้ไปคุยกับ ป๋ามา นักเรียนคงจะงงว่าทุกข้อเนี่ยเป็น I แล้วใช้ myself แต่ข้อนี้ทำไมใช้ himself ก็คือเราจะเน้นว่าโอ้โหนี่ที่เราไปคุยในป๋าตัวจริงนะ ป๋าตัวจริง ก็คือเราจะเน้นที่คำ ตำแหน่งนี้ก็คือกรรม เราเน้นที่ตำแหน่งกรรม เราไม่ได้เน้นที่ตัวเรา แต่เราเน้นว่าป๋าเราเจอป๋าด้วยตัวของเรา เจอป๋าตัวเป็นๆเลยนะ ไม่ได้โกหกอะไรประมาณนี้อ่ะข้อสุดท้าย I live here by myself ถ้า self ต่างๆ ตามหลัง by ความหมายจะแปลว่า alone alone แปลว่าอะไร alone แปลว่าตามลำพัง ก็คือทำ เนี่ย I live here by myself แปลเป็นไทยก็คืออยู่คนเดียวนะไม่มีใครมานอนเป็นเพื่อน ไม่ได้มีใครอยู่เป็นเพื่อน หรือ on my own ก็ได้นะ on my own ก็คือทำด้วยตัว เองลำพังตัวเองอ่ะทีนี้พอจะจับความได้แล้วนะ ว่ามันต่างกันยังไงอ่ะทีนี้จะมาให้ทำแบบฝึกหัดที่ 4 แบบฝึกหัดที่4อ่ะลองทำดูซิเขาจะให้เราเติม reflexive pronoun หรือ each other ข้อ 1 How is Matthias? Did you see each other over the weekend? เห็นไหมอันนี้เขาใช้ each other เขาถามว่าเนี่ย Matthias เป็นยังไง ถามว่าเธอกับ Matthias เนี่ยยังเจอกันไหม Over the weekend ในวันสุดสัปดาห์ No, he's really busy preparing ไม่ค่อยได้เจอกันหรอก เพราะว่าเขากำลังจะไปแข่งแชมป์โลก ก็เลยไม่เคยเจอกัน เพราะฉะนั้นถามว่าข้อ นี้เติมอะไร ข้อนี้เติมอะไร ข้อนี้ก็น่าจะเติมอะไร him อะไร himself ใช่ไหม Himself เพราะมันตามหลังคำว่า prepare เตรียมตัวเอง เตรียมตัวเอง เพราะฉะนั้นเขาเตรียมของเขาเองก็คือ himself ข้อต่อไป Did you ever ask Did you ever ask เธอเนี่ยเคยถาม why you love climbing so much เคยถามจุดๆไหมว่าทำไมชอบปีนหน้าผานะปีนเขา เพราะฉะนั้นคำว่า you นะถ้า you ก็ต้องเป็นอะไร เป็น yourself ทีนี้ yourself ที่ว่าจะเอาตัวไหน มันเป็นเอกพจน์แน่นอน เพราะน่าจะคุยกับคนคนเดียว ก็คือคำว่า your อะไร yourself ใช่ไหม Did you ask yourself เคยถามตัวเองไหมว่าทำไมรักการปีนผา ข้อต่อไป No, never. It's just part of me. มันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา But I do sometimes ask บางครั้งฉันก็จะถามจุดๆว่าทำไมเนี่ยฉันต้องลุกจากเตียง แล้วก็ไป train คือไปฝึกทุกเช้า เพราะฉะนั้นถามใคร ask ตามหลัง ask ก็ต้องเป็น ask my อะไร myself ใช่ไหม ask myself ก็คือถามตัวเราเอง ข้อต่อไปข้อ 3 Did you and your family enjoy Did you and your family enjoy at the competition ให้สังเกตนะมันตามหลังเขาบอกว่าเนี่ยเธอและครอบครัวเนี่ย enjoy สนุกไหม เพราะฉะนั้นผลของตรงนี้มันก็น่าจะเติม your อะไร yourself yourself นะเติม yourself ถามว่า yourself เอกพจน์หรือพหูพจน์ you กับ family family ก็ต้องเป็นพหูพจน์นะข้อนี้เติม yourself ถามว่าครอบครัวและตัวเราสนุกไหม แล้วก็บอกว่าไงต่อ Yes, it was great เขาบอกสนุกสิ My mom and my uncle hadn't seen for ages. เขาก็บอกว่าแม่แล้วก็ลุงเนี่ยไม่ได้เจอกันมาเป็น ages คือหลายนานมากแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ได้เจอซึ่งกันและกันแก่กันและกันนั่นเองใช่ไหมแก่กันและกันซึ่งกันและกัน มันไม่ได้สะท้อนกลับไปไหน ดังนั้นก็ต้องเติมคำว่า each อะไร each other นะ each other ข้อต่อไป Is Philly in school today? ถามว่าวันนี้ฟิลลี่มาโรงเรียนไหม We were supposed to be seeing at lunch time. ถามว่าวันนี้แสดงว่าเนี่ยฟิลลี่เนี่ยหายไปไหนไม่รู้เราไม่เจอกันเลย เพื่อนก็เลยถามว่าเออวันนี้ฟิลลี่มาโรงเรียนไหมเราพวกเราก็คือฉันและฟิลลี่เนี่ยน่าจะต้องมาเจอกันคือคาดหวังว่าจะต้องมาเจอกันตอน lunch time คือตอนข้าวเที่ยง เพราะฉะนั้นดูสิจะเติมอะไร คำตอบข้อนี้คือซึ่งกันและกันเจอซึ่งกันและกันใช่ไหมก็คือคำว่า each other นะข้อ 4 นะ each other ข้อ 5 she isn't here today เพื่อนบอกว่าไง อ๋อ วันนี้ฟิลลี่ไม่ได้มา she hurt climbing ไปปีนหน้าผามาแล้วก็เจ็บ เพราะฉะนั้นใครเจ็บ ก็ฟิลลี่เนี่ยเจ็บ เพราะฉะนั้น she hurt อะไร she hurt herself ต่อไปเราก็จะทำแบบฝึกหัดนะ หยิบหนังสือ workbook มาเปิดไปที่หน้า 18 นะลูก เปิดไปที่หน้า 18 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 นะมาวงเลือกกันต่อ เลือกกันต่อ ข้อ 2 Did you enjoy at the amusement park? เพื่อนไปสวนสนุกมาถามเพื่อนว่าสนุกไหม เพราะฉะนั้น มันก็คือใครสนุกก็คือ you นั่นแหละสนุก เพราะฉะนั้นคำตอบข้อ 2 คือ your อะไร yourself ใช่ไหมข้อ 3 Harry taught to play the guitar. Harry สอนใครอ่ะ ให้เล่นกีตาร์ก็น่าจะสอนใครเนี่ยตามหลัง verb มา ก็สอนตัวเอง ใช่ไหมสอนตัวเอง ข้อ 3 ก็คือ himself นะ ข้อ 3 ข้อ 4 my best friend and I เขาบอกว่าเพื่อนเราเนี่ยเพื่อนสนิทของเราและเราเนี่ย text คำว่า text นักเรียนคงจะรู้จักดีแล้วล่ะ ส่งข้อความหากัน a lot when we go on holiday เพราะฉะนั้นส่งข้อความหากันสะท้อนกลับไหม ไม่สะท้อนกลับ หรือสะท้อนกลับ เพราะฉะนั้นข้อนี้คือส่งกันไปส่งกันมา ก็ความหมายเนี่ยเกี่ยวกับอะไร แก่กันและกันก็คือ text หากันก็คือ each other ข้อ 5 luckily โชคดี Paula didn't hurt โชคดีนะเนี่ย Paula เนี่ยไม่ได้เจ็บ ตอนที่ fell off her bike คือตอนที่จักรยานล้ม เพราะฉะนั้นใครเวลาจักรยานล้มใครเจ็บ ก็พอลล่าเป็นคนขี่พอลล่าก็ต้องทำไม ก็ต้องเจ็บก็คือ herself ข้อสุดท้าย they go to different schools เขาไปโรงเรียน แยกย้ายกันไปโรงเรียนอื่นๆ เวลาที่นักเรียนจบม.3 เนี่ย บางคนก็ต่อม.4 ใช่ไหมบางคนก็ไม่ได้ต่อก็ไปเรียนที่อื่น เพราะฉะนั้นก็ต่างคนก็ต่างไปแยกย้ายกันไป ความหมายภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า go to different schools but they see at the weekend แต่พวกเขาจะทำไมกัน เจอกัน เจอกันมันไม่ได้สะท้อนกลับอะไรก็คือเจอซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นข้อ 6 ก็คือคำว่า each other อ่ะทีนี้สิ่งที่จะให้ทำเป็นการบ้านนะก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ 5 นะแบบฝึกหัดที่5เนี่ยให้ไปเติมมาเป็นการบ้าน นะ แล้วขอส่งเวลาที่เราเจอกัน วันนี้ครูขอจบ การสอนเพียงเท่านี้สวัสดีนะนักเรียน